หลังจากเกิดกบฏสิบขันที ตั๋งโต๊ะได้เข้ายึดอำนาจและปกครองอย่างตามอำเภอใจ ในราชสำนักฮั่นตะวันออกนั้นเต็มไปด้วยความโหดร้ายและการใช้อำนาจบาตรใหญ่ และเพื่อให้ตนเองสามารถควบคุมราชสำนักได้ง่ายขึ้น ตั๋งโต๊ะจึงปลดฮ่องเต้หนุ่มหองจูเปียน และแต่งตั้งหองจูเหียบขึ้นเป็นฮ่องเต้แทน และตั๋งโต๊ะยังได้สั่งปลงพระชนม์หองจูเปียนอย่างโหดเหี้ยม พร้อมกับพระนางโฮเฮาพระมารดา โดยไม่มีความปราณีใดๆทั้งสิ้น จากนั้นเขาก็สถาปนาตนเองเป็นผู้สำเร็จราชการ มีอำนาจดุจฮ่องเต้ และใช้อำนาจอย่างอำมหิตโหดร้าย กดขี่ข่มเหงผู้คน และแสวงหาผลประโยชน์ให้แก่พวกพ้อง ทำให้ประชาชนและขุนนางเกิดความเคียดแค้นชิงชังอย่างยิ่ง และเมื่อกองกำลังพันธมิตรที่เคยสลายตัวไป เริ่มรวมตัวกันอีกครั้งเพื่อที่จะต่อต้าน ตั๋งโต๊ะก็ตัดสินใจบังคับย้ายเมืองหลวงจากลกเอี๋ยงหรือลั่วหยาง ซึ่งเป็นเมืองที่มั่งคั่งไปยังฉางอาน และเผาทำลายเมืองจนย่อยยับ ความฟุ่มเฟือยและการฉ้อฉลของตั๋งโต๊ะและพรรคพวก ทวีความรุนแรงขึ้นทุกวัน ทำให้ประชาชนต้องตกอยู่ในความทุกข์ระทม เมื่อเห็นสถานการณ์เช่นนี้ อองอุ่นจึงตัดสินใจวางแผนกำจัดตั๋งโต๊ะร่วมกับบุตรสาว ซึ่งเป็นบุตรบุญธรรมของเขาที่ชื่อเตียวเซียน อองอุ่นและเตียวเซียนคำนวณและเห็นว่า การจะโค่นล้มตั๋งโต๊ะได้นั้น จะต้องแยกลิโป้ซึ่งเป็นคนสนิทที่อยู่ข้างกายตั๋งโต๊ะเสียก่อน จึงได้เริ่มแผนการด้วยการนำเตียวเซียนเข้าหาลิโป้ และทันทีที่ลิโป้ได้เห็นเตียวเซียนก็หลงไหลในความงามทันที อองอุนจึงให้คำมั่นว่าจะยกเตียวเซียนให้แก่ลิโป้เป็นภรรยา หลังจากนั้นอองอุนก็พาเตียวเซียนไปแนะนำให้ตั๋งโต๊ะรู้จัก ซึ่งแน่นอนว่าตั๋งโต๊ะก็ลุ่มหลงในความงามของเตียวเซียนเช่นกัน และตั้งใจจะรับนางมาเป็นภรรยา เมื่อลิโป้ทราบว่าเตียวเซียนถูกส่งตัวไปให้ตั๋งโต๊ะแทนที่จะเป็นตนเองตามคำมั่นสัญญาที่เคยได้รับ เขาก็เกิดความไม่พอใจอย่างรุนแรง ความผิดหวังและความโกรธแค้นปะทุขึ้นในใจของเขา เพราะเขาเชื่อมั่นว่าเตียวเซียนควรจะเป็นของเขาโดยชอบธรรม และเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ และบรรเทาความโกรธของลิโป้ อองอุนจึงกล่าวขึ้นด้วยน้ำเสียงสงบนิ่ง แต่แฝงด้วยเล่ห์กลว่า ท่านตั๋งโต๊ะเมื่อเห็นเตียวเซียนก็เอ่ยว่าจะยกนางให้กับลูกชายของตนเอง คือลิโป้ ข้าจึงยกนางให้ท่านตั๋งโต๊ะดูแลไปก่อน เพื่อรักษาน้ำใจและความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูก คำพูดนั้นทำให้ลิโป้ชะงักไปชั่วครู่ ความโกรธที่เคยพลุ่งพล่านกลับกลายเป็นความรู้สึกผิด เขาก้มหน้าลงอย่างสำนึก และขอขมาอองอุ่นด้วยความเคารพ แต่ทั้งตั๋งโต๊ะและลิโป้ก็หารู้ไม่ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันแยบยลที่อองอุ่นร่วมมือกับเตียวเซียน เพื่อหว่านเสน่ห์และบั่นทอนความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกอย่างแนบเนียน ในขณะที่ทั้งสองยังคงหลงไหลและมีความสุขที่ได้เตียวเซียนอยู่เคียงข้าง พวกเขาก็ไม่เคยเฉลียวใจเลยว่า หญิงสาวผู้งดงามนั้น คือหมากตัวสำคัญในเกมอำนาจที่กำลังดำเนินไปอย่างลับๆ ไม่นานหลังจากนั้นลิโป้ได้มีโอกาสพบเตียวเสี้ยนตามลำพังอีกครั้ง ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความรู้สึกอ่อนไหว เขาให้คำมั่นสัญญากับนางว่าจะปกป้องดูแลเธอด้วยชีวิต แต่โชคร้ายที่เหตุการณ์นี้ไม่ลอดพ้นสายตาของตั๋งโต๊ะ เมื่อเขาเห็นทั้งสองอยู่ด้วยกัน ความโกรธก็พลุ่งพล่านขึ้นทันที ด้วยความหึงหวงและไม่พอใจอย่างรุนแรง ตั๋งโต๊ะจึงคว้าทวนของลิโป้และขว้างใส่เขาอย่างไม่ยั้งมือ เป็นการแสดงออกถึงความเดือดดาลที่ลิโป้กล้าล่วงเกินและพยายามแย่งหญิงสาวที่เขาหมายปอง ในจังหวะที่สถานการณ์กำลังตึงเครียด ลิยูที่ปรึกษาคนสนิทของตั๋งโต๊ะก็รีบเข้ามาไกล่เกลี่ย เขาใช้วาจาอันสุขุมและหลักแหลมโน้มน้าวเจ้านายว่า หากท่านยอมยกเตียวเสี้ยนให้กับลิโป้ ความสัมพันธ์ระหว่างท่านกับเขาในฐานะพ่อบุญธรรมจะยิ่งแน่นแฟ้นและมั่นคงขึ้น ผู้หญิงงามในแผ่นดินยังมีอีกมากมาย ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับนางผู้เดียว คำพูดของลิยูเปรียบเสมือนน้ำเย็นที่ดับไฟโทสะของตั๋งโต๊ะลงได้ชั่วขณะ แต่พอตั๋งโต๊ะกลับไปถามความสมัครใจของเตียวเสี้ยน นางกลับร้องไห้สะอึกสะอื้นแล้วบอกว่าไม่อยากไปอยู่กับลิโป้ พอตั๋งโต๊ะเห็นนางร้องไห้ก็ใจอ่อนลง เปลี่ยนใจไม่ยกนางให้ลิโป้อีก ลิยูถึงกับส่ายหน้าด้วยความท้อใจ พร้อมรำพึงว่าพวกเราทั้งหมดคงจะต้องจบสิ้นเพราะผู้หญิงคนเดียวเป็นแน่ ขณะที่ลิโป้ยืนมองตามร่างของตั๋งโต๊ะที่เดินกลับไปยังวังหลวงด้วยสีหน้าโกรธเกรี้ยว ความรู้สึกเจ็บปวดและสับสนก็ถาโถมเข้ามาในใจของเขาอย่างหนักหน่วง ทันใดนั้นเอง อองอุ่น ขุนนางผู้มากเล่ห์ก็ปรากฏตัวขึ้น เขาแซงเข้ามาทักทายด้วยท่าทีเป็นมิตร ก่อนจะถามไถ่ถึงความสัมพันธ์ระหว่างลิโป้กับเตียวเสี้ยนด้วยน้ำเสียงที่ดูใส่ใจ ลิโป้กลับถอนหายใจยาว ส่ายหน้าอย่างหมดหวัง แล้วเล่าให้ฟังด้วยความขมขื่นว่าตั๋งโต๊ะได้แย่งเตียวเสี้ยนไปจากเขาอย่างไม่ไว้หน้า อ้องอุ่นแซงทำท่าตกใจ ก่อนจะเชิญลิโป้เข้าไปในบ้านเพื่อพูดคุยกันอย่างลับๆ และเริ่มหว่านล้อมให้ลิโป้หันหลังให้กับตั๋งโต๊ะ พร้อมเสนอแผนการโค่นล้มอำนาจของทรราชผู้นี้ แม้ลิโป้จะเคยเป็นลูกบุญธรรมของเต็งหยวน และต่อมาก็ถือว่าตั๋งโต๊ะเป็นดั่งบิดาแท้ๆ แต่ความเจ็บปวดจากการสูญเสียเตียวเสี้ยน กลับกลายเป็นแรงผลักดันให้เขาตัดสินใจร่วมมือกับอ้องอุ่นในที่สุด แผนการถูกวางขึ้นโดยอ้องอุ่น ปล่อยข่าวลือไปว่าพระเจ้าเฮียนเตทรงประชวรหนักและจะสละราชบัลลังก์ให้ตั๋งโต๊ะ ตั๋งโต๊ะจึงหลงเชื่อและเดินเข้าวังเพียงลำพัง และในที่สุดก็ถูกลอบสังหารในเหตุการณ์รัฐประหาร เมื่อตั๋งโต๊ะตายบรรดาผู้ติดตามรวมถึงลิยูก็ถูกอ้องอุ่นจับกุมและประหารชีวิตทั้งหมด อำนาจในเมืองฉางอันจึงกลับมาอยู่ในมือของอ้องอุ่นและยุคสมัยอันมืดมนของตั๋งโต๊ะก็สิ้นสุดลง หนึ่งในเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายที่น่าเศร้าที่สุดจากยุคทรราชของตั๋งโต๊ะคือซัวหยง ปัญญาชนผู้ยิ่งใหญ่แห่งปลายราชวงศ์ฮั่น เขาไม่ได้เป็นเพียงนักปราชญ์ธรรมดา แต่ได้รับการยกย่องว่าเป็นบรมครูทางวรรณคดี ดนตรี และประวัติศาสตร์ ผู้สืบทอดและรักษาแก่นแท้ของวัฒนธรรมจีนโบราณ ซัวหยงเป็นผู้มีความรู้กว้างขวาง ทั้งด้านอักษรศาสตร์ ดนตรี ทฤษฎีการปกครอง และการบันทึกประวัติศาสตร์ เขาเป็นนักเขียนที่มีสำนวนงดงาม เป็นนักดนตรีที่เข้าใจท่วงทำนองโบราณ และเป็นนักประวัติศาสตร์ที่บันทึกเหตุการณ์ด้วยความเที่ยงตรง เมื่อตั๋งโต๊ะขึ้นครองอำนาจ และย้ายราชสำนักไปยังเมืองฉางอาน เขาเห็นคุณค่าความรู้ของซัวหยง จึงเชิญให้เข้ารับราชการ แม้ซัวหยงจะไม่ต้องการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเมืองที่เต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและความรุนแรง แต่ด้วยแรงกดดันจากตั๋งโต๊ะ และความหวังจะใช้ความรู้เพื่อประโยชน์แก่บ้านเมือง เขาจึงจำใจรับตำแหน่งนี้ อย่างไรก็ตาม การเข้าใกล้อำนาจของตั๋งโต๊ะก็เปรียบเสมือนการเดินเข้าสู่แดนมรณะ เมื่อเกิดรัฐประหารและตั๋งโต๊ะถูกลอบสังหาร ซัวหยงก็ถูกมองว่าเป็นผู้ใกล้ชิดกับทรราช และกลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของการกวาดล้าง แม้จะมีเสียงเรียกร้องจากผู้รู้หลายคนให้ไว้ชีวิตเขา เพราะเห็นแก่คุณูปการทางวัฒนธรรม แต่ท้ายที่สุดซัวหยงก็ถูกจับกุมและประหารชีวิต ท่ามกลางความโศกเศร้าของผู้รักความรู้ทั่วแผ่นดิน การจากไปของซัวหยงไม่เพียงเป็นการสูญเสียชีวิตของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นการสูญเสียเสาหลักทางวัฒนธรรมของจีนโบราณ ที่ไม่อาจหาผู้ใดมาแทนที่ได้ ด้านกองกำลังเก่าของตั๋งโต๊ะได้แก่ลิฉุย กุยกี เตียวเจและหวนเตียว ออกปล้นสะดมอยู่แถบซันตง พอรู้ว่าตั๋งโต๊ะถูกฆ่า ต่างหนีกลับฐานเดิมที่มณฑลช่านซี แล้วส่งสารขอสวามิภักดิ์ต่ออ้องอุ่น ผู้กุมอำนาจใหม่ในราชสำนัก แต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไม่ไยดี อ้องอุ่นไม่ยอมรับพวกเขาเข้าร่วม เพราะเห็นว่าเป็นกลุ่มที่เคยรับใช้ทรราช และอาจจะเป็นภัยต่อความมั่นคง ในช่วงนั้นเอง เจียสวี หรือกาเซียง มือวางแผนคนสำคัญเข้าไปเกลี้ยกล่อมสี่ขุนพลว่า อย่าเพิ่งแตกกันจงรวมกำลังตีขึ้นตะวันตกเข้าจี้นครฉางอัน เพื่อล้างแค้นให้กับตั๋งโต๊ะ ถ้าชนะก็จะได้กุมชะตาแผ่นดิน แต่ถ้าแพ้ค่อยหนีก็ยังไม่สาย พอฟังแล้วทุกกองกำลังก็ถูกรวบรวม ทั้งทหารช่านซี ซีเหลียง ที่กระจัดกระจายกระหวนกลับมาสมทบ โดยใช้ข้ออ้างว่าอองอุ่นกำลังจะตามมาฆ่าล้างโคตร ทหารจากช่านซี ซีเหลียง ที่หวาดกลัว จึงหวนกลับมารวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ทำให้ทัพใหญ่ขึ้นเป็นจำนวนมาก มีบันทึกว่ารวมกันได้ถึง 150,000 นาย พอทัพรวมกำลังหนาแน่นก็ยกพลตีเมืองฉางอัน อองอุ่นสั่งลิโป้ให้ไปต้านทัพแต่แรงปะทะมหาศาลจนเขาเอาไม่อยู่ลิโป้จำเป็นต้องทิ้งเมืองหนีไปเพียง40วันอำนาจรัฐก็เปลี่ยนมืออีกครั้งลี่ฉุยกับกุยกี่เข้าควบคุมราชสำนักจับตัวอ้องอุ่นประหารทั้งตระกูลพร้อมกวาดล้างผู้ที่มีเอี่ยวกับการสังหารตั๋งโต๊ะลิโป้ซึ่งตกอยู่ในสถานการณ์ไร้ที่พึ่งได้หลบหนีออกจากเมืองพร้อมทหารม้าหลายร้อยนายเขามุ่งหน้าไปทางใต้เพื่อขอพึ่งอ้วนสุดขุนศึกผู้มีอำนาจในแถบภาคใต้ของแผ่นดินฮั่นแต่กลับถูกปฏิเสธอย่างไร้เยื่อใย อ้วนสุดไม่ยอมรับลิโป้ไว้ในสังกัดด้วยเกรงว่าจะนำความวุ่นวายมาสู่ตนลิโป้จึงพลิกเส้นทางขึ้นเหนือไปหาอ้วนเซียวขุนศึกผู้ทรงอิทธิพลในภาคกลางอ้วนเซียวเห็นคุณค่าความสามารถของลิโป้จึงได้รับไว้และมอบหมายให้เป็นแม่ทัพหน้าในการปราบปรามเตียวเอียนหัวหน้าโจรเขาดำหรือโจรภูเขาเฮซานแม้จะต้องเผชิญกับกองกำลังที่มีความชำนาญเฉพาะทางแต่ลิโป้ก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือชั้นไม่ว่าจะเป็นการดวลเดี่ยวหรือการชนม้ากลุ่มเขาล้วนคว้าชัยชนะซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนฝ่ายตรงข้ามเกิดความหวาดกลัวไม่กล้าออกรบด้วย ชัยชนะของลิโป้ในศึกนี้ทำให้เกิดวาทะลือเลื่องไปทั่วแผ่นดินว่าในบรรดาคนต้องยกให้ลิโป้ ในบรรดาม้าต้องยกให้ม้าเซ็กเทาคำกล่าวนี้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความไร้เทียมทานของลิโป้และม้าเซ็กเทาที่เปรียบเสมือนคู่หูแห่งสนามรบทำให้หลายกองทัพไม่กล้าเผชิญหน้าและยอมถอยโดยไม่ต้องรบเมื่อเริ่มมีชัยในการศึกกับโจรเขาดำและชนเผ่าทางเหนือลิโป้ก็เริ่มแสดงอาการหลงตัวเองเขาเริ่มทำอะไรตามอำเภอใจโดยไม่รอฟังคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาตั้งรับสมัครทหารเองในแคว้นเปงจิ๋วหรือปิ่งโจวและกวาดต้อนเสบียงจากชาวบ้านเพื่อเสริมกำลังอย่างไม่เกรงใจใครเมื่อเห็นว่ากำลังพลพร้อมแล้วลิโป้จึงไปแจ้งต่ออ้วนเซียวว่าเมืองหลวงเก่าลกเอียงยังว่างอยู่เป็นโอกาสดีที่จะยึดไว้เป็นฐานหากคุมได้แล้วบุกต่อเข้ากวนจงก็อาจจะคืนความสงบให้ใต้หล้าได้อ้วนเซียวทำทีเห็นด้วยกับแผนการนั้นและแต่งตั้งลิโป้ให้ดำรงตำแหน่งผู้ตรวจการมณฑลปิ่งโจวและแม่ทัพผู้เกรียงไกรเพื่อให้ไปกำกับพื้นที่ลกเอียงและฉางอานแต่ในใจของอ้วนเซียวกลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เขาเห็นว่าลิโป้เป็นนักรบที่เก่งกล้าเกินควบคุมและหากปล่อยให้เติบโตต่อไปอาจกลายเป็นภัยคุกคามต่ออำนาจของตนในอนาคตด้วยเหตุนี้อ้วนเซียวจึงวางแผนลับเพื่อกำจัดลิโป้โดยอ้างว่าจะส่งทหารองครักษ์30 นายมาคอยคุ้มกันแต่แท้จริงแล้วคือกองกำลังลอบสังหารลิโป้ซึ่งมีไหวพริบเฉียบแหลมไหวตัวทัน เขาสั่งให้ลูกน้องดีดพิณในกระโจมเสียงดังกลบเกลื่อนเพื่อสร้างภาพว่าตนยังอยู่ภายในจากนั้นจึงลอบหนีออกไปในยามค่ำเมื่อถึงเวลากององครักษ์บุกเข้าไปในกระโจม โดยไม่รู้ว่าลิโป้หนีไปแล้ว พวกเขาเห็นม้วนผ้าห่มวางอยู่ จึงเข้าใจผิดว่าเป็นร่างของลิโป้และบุกแทงฟันอย่างเต็มแรง เชื่อว่าภารกิจสำเร็จเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อรุ่งเช้ามาถึง อ้วนเสี้ยวกลับได้ข่าวร้ายว่าลิโป้รอดชีวิตและหลบหนีออกไปได้ เขาจึงสั่งปิดประตูเมืองทันที เพื่อไม่ให้ลิโป้กลับเข้ามาอีก ลิโป้เมื่อรู้ว่าตนเองถูกหักหลังก็ถอนทัพของตนออกจากอ้อมอกอ้วนเสี้ยวโดยไม่หันกลับ จากวีรบุรุษม้าศึก ตอนนี้เขากำลังจะกลายเป็นพิษสงใกล้ตัวของทุกผู้ครองแคว้น ใครรับไว้ก็อันตราย ใครไล่ก็เสี่ยงที่จะเป็นศัตรูรายต่อไป หลังจากถูกอ้วนเสี้ยวหักหลัง ลิโป้ก็กลายเป็นนักรบพเนจรไร้แคว้น เขาพยายามหาที่พึ่งใหม่โดยมุ่งหน้าไปหาเตียวเอียนแคว้นปิ่งโจว โดยหวังว่าจะได้รับการคุ้มครอง แต่โชคร้ายที่ในขณะนั้น ลิฉุยและกุยกีขุนพลเก่าของตั๋งโต๊ะได้ประกาศจับลิโป้เป็นศัตรูหมายหัว พร้อมตั้งรางวัลค่าหัว เตียวเอียนเมื่อทราบข่าวก็เกิดความลังเลใจ เขาเห็นโอกาสที่จะสร้างชื่อและรับรางวัลจากการส่งหัวลิโป้ จึงคิดจะสังหารเสีย ลิโป้ซึ่งรู้ทันสถานการณ์ รีบใช้วาทศิลป์เกลี้ยกล่อมว่า ข้ากับท่านเตียวเอียนเป็นคนบ้านเดียวกัน ฆ่าข้าไปท่านก็จะได้ประโยชน์น้อยนิด แต่ถ้าจับข้าเป็นๆส่งให้พวกเขา ท่านจะได้ทั้งตำแหน่งและความโปรดปราน คำพูดนั้นแทงใจเตียวเอียนอย่างจัง เขาเกิดความสงสารอยู่ในที และลังเลที่จะลงมือ จึงได้ทำหนังสือรายงานไปยังทางการว่าจับลิโป้ได้แล้ว และกักตัวไว้ในเมือง ตัดฉากมาที่ลิฉุยและกุยกี เมื่อได้ข่าวว่าลิโป้ไปพึ่งเตียวเอียนก็เกิดความหวาดระแวงขึ้นทันที พวกเขากลัวว่าหากสองคนนี้จับมือกัน จะหันกลับมาเล่นงานตนเองก่อน จึงรีบเลื่อนยศให้ลิโป้เพื่อดึงเขาไว้ในฝ่ายตน หวังป้องกันไม่ให้เกิดการรวมพลังที่อาจพลิกสถานการณ์ได้ ในขณะเดียวกัน ลิฉุยและกุยกีต้องการตอบแทนคุณของกาเซียง จึงเสนอตำแหน่งที่สูงและมีอำนาจมากในราชสำนัก แต่กาเซียงกลับปฏิเสธตำแหน่งใหญ่ทั้งหมดเหล่านั้นอย่างสุภาพ เพราะเขาทราบดีว่าลิฉุยและกุยกีเป็นคนขาดวิสัยทัศน์และไม่สามารถครองอำนาจได้ยาวนาน หากเขายอมรับตำแหน่งสูง อำนาจที่มาพร้อมกับตำแหน่งจะนำมาซึ่งความอิจฉาริษยาจากคนรอบข้าง และจะทำให้เขากลายเป็นเป้าหมายเมื่อลิฉุยและกุยกีล้มเหลว ไม่นานหลังจากนั้น ความร่วมมือระหว่างขุนพลทั้งสี่ ลิฉุย กุยกี เตียวเจและหวนเตียวก็เริ่มแตกร้าว ลิฉุยและกุยกีไม่ต้องการแบ่งอำนาจออกเป็นสี่ส่วน จึงใส่ร้ายหวนเตียวว่ามีใจเอ็นเอียงไปเข้ากับศัตรู แล้วสั่งประหารเสียอย่างโหดเหี้ยม ส่วนเตียวเจแม้จะไม่ได้ถูกฆ่า แต่ก็ถูกส่งกลับไปคุมพื้นที่มณฑลช่านซีซึ่งเป็นพื้นที่ชายขอบเพื่อการออกจากศูนย์กลางอำนาจในฉางอาน เป็นการลดบทบาทและควบคุมไม่ให้มีอิทธิพลมากเกินไป การแย่งชิงอำนาจภายในกลุ่มขุนพลที่เคยร่วมมือกัน กลายเป็นชนวนแห่งความวุ่นวายครั้งใหม่ในราชสำนักฮั่น และเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของอำนาจฝ่ายตั๋งโต๊ะอย่างแท้จริง แม้จักรพรรดิเฮียนเต้ขึ้นครองราชย์แทนหองจูเปียนที่ถูกตั๋งโต๊ะปลงพระชนม์ไปก่อนหน้านั้น แต่พระองค์กลับไม่มีอำนาจใดๆในทางปฏิบัติ เพราะอำนาจแท้จริงอยู่ในมือของลิฉุยและกุยกี ซึ่งแต่งตั้งตัวเองเป็นแม่ทัพใหญ่และควบคุมทั้งการเมืองการทหาร และการแต่งตั้งขุนนางตามอำเภอใจ ราชสำนักในช่วงนี้จึงกลายเป็นเพียงฉากหน้าของอำนาจเถื่อน ขุนนางต่างๆหวาดกลัวและไม่กล้าออกความเห็น ส่วนประชาชนก็เดือดร้อนจากการปล้นสะดมและการเกณฑ์ทหารอย่างไม่เป็นธรรม หยางเปียว ขุนนางผู้ซื่อสัตย์ต่อราชวงศ์ฮั่น เห็นว่าการรวมอำนาจของลิฉุยและกุยกีเป็นภัยต่อราชสำนัก หากปล่อยให้ทั้งสองร่วมมือกันต่อไป ย่อมไม่มีทางฟื้นฟูอำนาจของจักรพรรดิได้ เขาจึงวางแผนแยบยลโดยไม่ใช้กำลัง แต่ใช้กลอุบายผ่านฝ่ายใน หยางเปียวให้ภรรยาของตนตีสนิทกับภรรยาของกุยกี แล้วกระซิบบอกว่าลิฉุยกำลังวางแผนลับที่จะสังหารกุยกี ซึ่งภรรยาของกุยกีนั้นเป็นคนขี้หึงและหวาดระแวงเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว และในยุคนั้นการฆ่าคู่แข่งทางการเมืองเป็นเรื่องปกติ เมื่อเธอได้ยินข่าวนี้จึงเชื่อสนิทใจว่าสามีกำลังตกอยู่ในอันตราย ต่อมาไม่นานลิฉุยจัดงานเลี้ยงใหญ่และเชิญกุยกี่มาร่วม นางจึงห้ามสามีไม่ให้ไป กลัวว่าจะถูกลอบทำร้าย ลิฉุยทราบว่ากุยกี่ไม่มาร่วมงาน จึงแสดงความจริงใจด้วยการส่งอาหารจากงานเลี้ยงไปให้ถึงบ้าน แต่ภรรยาของกุยกี่กลับมองว่าอาหารนั้นอาจจะเป็นกับดัก นางจึงไม่ให้สามีกิน และนำไปให้สุนัขลองกินแทน ผลก็คือสุนัขเกิดอาการทรมานจนตาย กุยกี่เห็นดังนั้นก็ปักใจเชื่อว่าอาหารนั้นมีพิษ และลิฉุยต้องการฆ่าตนจริง ความหวาดระแวงกลายเป็นความไม่ไว้วางใจ เขาเริ่มหลีกเลี่ยงการพบปะลิฉุย และไม่กล้าเผชิญหน้าอีกต่อไป แต่แล้ววันหนึ่ง กุยกีจำเป็นต้องไปร่วมงานเลี้ยงใหญ่ที่ลิฉุยเป็นผู้จัด แม้จะมีความระแวงอยู่ลึกๆ แต่ก็ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ หลังงานเลี้ยงไม่นาน กุยกีเกิดอาการปวดท้องอย่างรุนแรง ภรรยาของเขาซึ่งยังฝังใจกับข่าวลือก่อนหน้านั้น ยิ่งย้ำกับสามีว่า นี่คือผลจากการถูกวางยาโดยลิฉุย คำพูดนั้นกระตุ้นความเครียดแค้นในใจของกุยกีอย่างรุนแรง เขาเชื่อว่าลิฉุยคิดฆ่าตนจริง และไม่อาจปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปได้ จึงตัดสินใจยกทัพไปโจมตีบ้านของลิฉุยทันที ลิฉุยเมื่อทราบข่าวก็เข้าใจว่ากุยกี่หักหลัง และกำลังจะเปิดศึกกับตน จึงนำทัพออกมาต่อสู้กันอย่างเต็มกำลัง เมืองฉางอาน ซึ่งเป็นศูนย์กลางราชสำนักก็กลายเป็นสนามรบ ขุนพลทั้งสองต่างยกทัพเข้าห้ำหั่นกันอย่างดุเดือด ประชาชนเดือดร้อน ขุนนางแตกแยก และราชสำนักก็ไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้อีกต่อไป ลิฉุยได้ชิงตัดหน้าโดยส่งหลานชายที่ชื่อหลี่เซียน บุกเข้าไปในพระราชวังเพื่อจับกุมองค์จักรพรรดิเฮียนเต้และฮองเฮาฝูไปเป็นองค์ประกันที่ค่ายของตน ในขณะเดียวกันกุยกีที่โกรธจัดเมื่อรู้ว่าตนเองพลาดโอกาสสำคัญ ก็บุกเข้ายึดพระราชวังที่ว่างเปล่าแทน เขาได้จับกุมเหล่าขุนนางเป็นตัวประกัน แล้วทำการปล้นชิงทรัพย์ ทำร้ายสนมและนางในอย่างทารุณ ก่อนจะเผาทำลายพระราชวังฉางอันจนเกือบหมดสิ้น ความวุ่นวายนี้สร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับราชธานี เตียวเจที่ประจำการอยู่บริเวณหงหยง เห็นสถานการณ์ย่ำแย่และตระหนักว่าทั้งสองขุนพลได้ทำลายราชสำนักอย่างสมบูรณ์แล้ว เขาจึงได้พยายามไกล่เกลี่ยความขัดแย้งระหว่างสองฝ่าย และในช่วงที่สถานการณ์เริ่มคลี่คลาย เขาแอบช่วยให้จักรพรรดิเฮียนเต้หลบหนีออกจากฉางอาน หลังจากจักรพรรดิหลบหนีได้ ขุนนางฝ่ายเก่าที่เคยถูกกดขี่อย่างเอียวหองและตังสินก็รีบเข้ามาสมทบเพื่ออารักขาพระองค์ และนำเสด็จกลับไปยังเมืองลกเอียง ลิฉุยและกุยกีพอทราบเรื่องจึงหยุดรบกันชั่วคราว หันมาร่วมมือกันอีกครั้งเพื่อไล่ตามฮ่องเต้กลับ แต่ขบวนฮ่องเต้เมื่อถึงลกเอียงแล้ว กลับพบว่าเมืองถูกตั๋งโต๊ะเผาเสียหายหมด ไม่สามารถฟื้นฟูได้ ในช่วงเวลาเดียวกันนั้น โจโฉซึ่งมีอำนาจอยู่ทางตะวันออก ได้รับข่าวว่าจักรพรรดิกลับมาประทับที่ลกเอียง จึงรีบยกทัพมารับเสด็จพร้อมนำเสบียงและกำลังพลมาสนับสนุนอย่างเต็มที่ พระองค์จึงยอมให้โจโฉเป็นผู้คุ้มครองราชสำนัก จากนั้นโจโฉก็เริ่มรวบอำนาจโดยใช้ชื่อของจักรพรรดิเป็นเครื่องมือในการออกคำสั่ง และจัดการศัตรูทางการเมือง เขาแต่งตั้งขุนนางใหม่ จัดระเบียบราชสำนัก และเริ่มวางรากฐานอำนาจของตนอย่างมั่นคง ลิฉุยและกุยกีที่เสียฮ่องเต้ไปแล้ว หวาดกลัวไม่รู้จะทำเช่นไร กาเซี่ยงจึงเตือนว่าการต้านโจโฉไม่มีทางชนะ ควรจะยอมแพ้ดีกว่า แต่ลิฉุยและกุยกีเลือกที่จะสู้ต่อ พวกเขารวบรวมกำลังพลที่เหลือ และเปิดศึกกับกองทัพโจโฉในบริเวณใกล้ฉางอาน ผลคือพ่ายแพ้อย่างยับเยินตั้งแต่ศึกแรก กองทัพแตกพ่ายจนหมดสภาพ ทั้งสองหนีไปยังแคว้นชานซี เพื่อหลบซ่อนและตั้งหลักใหม่ แต่ไม่นานก็ถูกลูกน้องของตนเองหักหลังและสังหาร ศีรษะของลิฉุยและกุยกีถูกส่งไปมอบให้แก่โจโฉ เพื่อแสดงความสวามิภักดิ์ต่อราชสำนักฮั่นที่โจโฉควบคุมอยู่ จากนั้นโจโฉก็ได้รับอำนาจทั้งฝ่ายปกครองและการทหาร พร้อมแต่งตั้งเป็นมหาเสนาบดี ก่อนจะอัญเชิญฮ่องเต้ไปประทับที่เมืองสุยชาง หรือฮูโต ใกล้ฐานอำนาจของตนในแคว้นเหยียน เพื่อวางรากฐานสู่การเป็นมหาอำนาจในยุคต่อมา และนี่คือบทสรุปอันน่าสลดของกองทัพที่เคยยิ่งใหญ่ที่สุดภายใต้การนำของตั๋งโต๊ะ กองทัพที่เคยยึดอำนาจราชธานีมานานหลายปี อำนาจที่ได้มาด้วยความโหดร้ายย่อมล่มสลายลงด้วยความโหดร้ายเช่นกัน การล่มสลายของพวกเขาเป็นสัญญาณของการปิดฉากยุคกองกำลังของตั๋งโต๊ะอย่างสมบูรณ์ และทันทีที่โจโฉเข้าควบคุมองค์จักรพรรดิเฮียนเต้และย้ายเมืองหลวงไปยังฮูโต เขาก็ได้ครอบครองอาวุธที่ทรงพลังที่สุด นั่นคือความชอบธรรมจากราชสำนัก นับจากนี้ไปโจโฉไม่ได้เป็นเพียงขุนศึกคนหนึ่งอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้บัญชาการรัฐบาลกลาง โดยใช้พระราชโองการออกคำสั่งขุนศึกทั่วแผ่นดิน การผงาดขึ้นของเขาจึงเป็นจุดเปลี่ยนที่นำพาจีนเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ ที่จะตัดสินชะตากรรมของทุกคนในยุคสามก๊ก และถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เราทำ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยการกดติดตาม กดไลค์ และแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ การกดแชร์ของคุณคือการช่วยให้ช่องของเราเติบโต และเราจะได้นำเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าต่อให้กับทุกคนได้ฟังอีกในตอนหน้า ทุกๆการสนับสนุนของคุณคือพลังสำคัญที่ทำให้เรามีแรงสร้างสรรค์ต่อไป แล้วเจอกันอีกในคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ